สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆท่านครับช่วงสายๆของเสาร์วันที่ 7 นะครับ สิพา FC มาตามแนวทางครับ ตัวเลขนะครับ ที่แม่นยำที่สุดนะครับ เน้น 05 เม็ดเดียวงวดที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือสายเจ้ามือนะครับ ทางช่องเฮาได้ปล่อยคลิปให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกัน ช่วงแลงของวันที่ 29 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ FC ก็คือสิเห็นกัน วิ่ง 5 กับ 6 ฟันที่ 05 เม็ดเดียวนะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งกันมาเร็วจักหน่อยเลยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของสายเจ้ามือ อย่าพลาดเด้อครับ แนวทางเด็ดๆจากทางช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นกันสำหรับตัวเลขแนวทาง สายเจ้ามืองวดที่ผ่านมาเน้น 05 เม็ดเดียวนะครับ ทางช่องเฮาปล่อยช่วงเย็นวันที่ 29 ครับ มิถุนายนที่ผ่านมานั้น หวังว่า FC ที่ได้เบิ่งได้ชมก็คือสิรู้กันดีครับ สายด่วนเจ้ามือ ครับ มื้อนี้มาเร็วแล้ว แล้วก็ทางช่องเฮารีบนำเอามาฝากมาต้อน FC สิเป็นตัวใดนั่นนะครับ เฮาไปเบิ่งนำกัน คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้อัดกันสดๆ อยู่ที่บริเวณนะครับ บ้านแอดคือเก่าคือเดิมนะครับ ยังบ่ทันได้ออกไปหาคลิปนะครับ เอาคลิปสายเจ้ามือมาฝากก่อนเลยนะครับ เพราะว่าได้มาแบบด่วนๆ ฟ้าวเอามาฝากมาต้อน FC กันนะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน 16 กรกฎาคม สิแม่นสิแตกอีกคือเก่าบ่ งวดที่ผ่านมาเด่น 05 เม็ดเดียว 16 กรกฎาคมนี้ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดแน่ ฝากต้อน FC เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลยครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขสายเจ้ามือครับ 16 กรกฎาคม 2566 ครับ วิ่งบนล่าง 6 กับ 7 แนวทางหน่อยคู่กว่าเก่านะครับ มี 3 คู่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเน้นให้นะครับ FC เป็นบนล่างนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นวิ่ง 5 กับ 6 นะครับ เด่นไปที่ 5 สำหรับเลขวิ่งนะครับ แล้วก็เด่นไปที่ 05 มาเต็มๆกันเลยนะครับ งวดนี้ 5 หายไป 6 เหลือนะครับ 6 ยังอยู่ 7 เข้ามาแทนเป็นวิ่ง 6 กับ 7 เพิ่นยังบ่เด่นตัวใดตัวหนึ่งนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่มักที่ชอบแล้วก็แนวทางตัวเลขเพิ่นถืกอกโดนใจนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกัน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นก็คือสิจดทันนะครับ วิ่งบนล่าง 6 กับ 7 เพิ่นยังบ่เน้นนะครับสำหรับเลขวิ่ง ยังบ่เน้นนะครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ มี 3 คู่ น่าติดตามมากนะครับ เพราะว่าแนวทางงวดนี้ 16 กรกฎาคมบ่หลายคู่นะครับ มี 71 61 91 เอา ก็ถือว่า 3 คู่แขนๆนะครับ ก็น่าติดตามเพราะว่าแนวทางบ่หลายคู่งวดนี้นะครับ สายเจ้ามือกับย้ำกัน FC ที่ได้เบิ่งนะครับย้อนคลิปย้อนหลังเบิ่งคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาปล่อยช่วงเย็นของวันที่ 29 มิถุนายนก่อนวันหวยออกนะครับ เพราะว่า FC ก็ได้เบิ่งได้ชมกันหลายอยู่ มา 06 วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ เด่นไปที่ 5 แล้วก็แนวทางตัวเลขครับเพิ่นเด่น 05 เลยนะครับ วงกลมไปที่ 05 นี่คือเว้างวดที่ผ่านมานะครับ ผมบ่ได้เอาสคริปต์เก่ามาให้ FC อ้างอิง แต่เฮากะได้ปล่อยคลิปไปแล้ว เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ สามารถการันตีได้ครับ มื้อนี้มาเร็ว เอามาฝากเร็วเลยนะครับ มามื้อเช้านี้นะครับ สายเจ้ามือ มาแบบด่วนๆกันเลย ฝ่าวเอามาฝากมาตอนกัน ให้ FC ได้เบิ่งเป็นแนวทางไว้นะครับ เพื่อถืกอกโดนใจ หรือว่าตัวเลขไปชนกับตัวเลข FC นะครับ สามารถจัดหนักๆกันเลย วิ่งบนล่าง 6 กับ 7 ยังบ่เด่นนะครับสำหรับเลขวิ่ง ประกบคู่ก็ยังบ่เด่นคือกันครับ มี 71 61 91 แนวทางเป็นบนล่างอ้าวแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับ ฝากตอนกันสำหรับตัวเลขแนวทางสายเจ้ามือมาเร็วจักหน่อยงวดนี้นะครับ เพราะว่าเสาร์ของวันที่ 7 อยู่นะครับ ก็ฟ้าวเอามาฝากมาตอน FC กันเลยนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณาแต่เนิ่นๆ ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับก็ทยอยติดตามฝากตอน FC นะครับเพราะว่าสิเป็นสำนักต่างๆนะครับก็พิจารณากัน เดี๋ยวรอนะครับทางช่องเฮาสิไปติดตามให้สำนักใดที่ว่าเด็ดว่าดังนะครับ ทางช่องเฮากะพยายามสอหาแนวทางมาฝากตอน FC นะครับเอาครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับสำหรับตัวเลขแนวทางสายเจ้ามือ 16 กรกฎาคมมาเร็ว เอามาฝากเร็วนะครับ ให้ FC เบิกเป็นแนวทางกันครับขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอยติดตามให้กำลังแรงใจกับให้ทางช่องเฮานะครับ ทางช่องก็บ่มีหยังนอกจากขอกราบขอบบุญขอบคุณให้ FC ทุกท่านคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจ หาโชคหาลาภมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกัน เอาครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณากัน สายเจ้ามือเดี๋ยวจังใดนะครับ ทางแอดนะครับ เพิ่นเด่นตัวใดเพิ่นฟันตัวใดนะครับเฮาก็ติดตามกันในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับสายเจ้ามือ ให้ติดตามกดกระดิ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยวทางช่องเฮาสิอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวแต่ละสำนักต่างๆ เพราะว่าทางช่องเฮาอยากให้ FC มีโชคมีลาภกัน บ่อยากให้พลาดโอกาสนะครับ โอกาสดีๆ มาถึงบางเทื่อบางทีคุณพ่อคุณแม่ FC ก็พลาดโอกาสไปนะครับ อ้าว ขอกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ ครับ พูดคุยกันไปนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ยังบ่ทันได้ออกไปหาคลิปนะครับ เอาเลยได้สายเจ้ามือมาฝากมาต้อนกัน ฝากเอามาลงฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ เบิ่งให้เป็นแนวทาง เพื่อพิจารณากันแต่เนิ่นๆ ถ้าตัวเลขถืกอกโดนใจครับ คุณพ่อคุณแม่เฮาก็จะได้พิจารณาไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ให้ทันนะครับ เดี๋ยวใกล้มื้อมานะครับ หาบ่ทันอีกก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่เจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นส่งมาให้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับสายเจ้ามือ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ครับ งวดที่ผ่านมากะขอแสดงความยินดีผู้โชคผู้หมานนำตัวเลขแนวทางของเพิ่น 05 เม็ดเดียวตรงๆ นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้เฮาก็ภาวนาว่าให้ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้าอีก แตกอีกนะครับ อยากให้ FC มีโชคมีลาภกัน เอาครับ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ให้ FC ทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่เฮาอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สู่คู่สู่คน พบแต่ความสุขความเจริญ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ